อ้าวอันนี้เป็นเค้กวันเกิดของน้องหมิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่เลย
ไหนเค้กรูปอะไรลูก
คิตตี้
วันนี้แม่ก็ไปซื้อให้กับพ่อแล้วก็น้าตาลนะคะไหน
นี่เลยถูกใจพี่หมิวด้วย
น้องมุกไปไหนเนี่ยพี่เน่มาแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมเป่าเค้กกันแล้วไหนลูก
ว้าว ดูดิ
เป็นคิตตี้ใช่ไหม
ใช่
เข้าไปเร็ว
เป่าเค้กไปเป่าเค้กวันเกิดฟิวอ่ะ
มาแล้วมาเป่าเค้กกันแล้วลูกมา
เร็วเร็วเอาเข้าไปหาพี่หมิวเร็ว
นี่ใส่เสื้อโลโก้ด้วยนะ
ไปเป่าเค้กนู่น อ๋องงนี่ไงพี่หมิวพี่มุกอยู่นั่นน่ะ
เอามาแล้วลูก
มาแล้วมา
ไปไป
ไปที่ พ่อไปกับพ่อ
ไปกับพ่อไปกับพ่อโอ้โห
มา
อ้าวนั่งเลย นั่งเลยเอ้านั่งกับตักเลย
เดี๋ยวเรามาเป่าเค้กพี่หมิวกันนะคะ
ออกกล้องด้วย
อ้าว 1 2 3 Happy birthday to you.
อ้าว คนละปอกแปะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ให้มีความสุ
ค่ะ
ขร่ำรวยร่ำรวยทั้งพ่อทั้งแม่โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขาเคล็ดอีกแล้ว ไม่เป็นไรขาเคล็ด
เอาออกเลยไหม
ไม่เจ็บตรงนี้
โอ้น้อง
พี่ฟิว
เอาเลยให้ตัดให้พี่ฟิว ตัด
น้อง
ไป
ให้
ฟิวอ่ะ
โอ้ไม่กินแล้วกินข้าวมาเรียบร้อยแล้ว
ฮะกินดิตัดพี่เดียว
ไหมกินไหมคะ
กินเร็วกินเดี๋ยวเราไปนึง
ขาเคล็ดขาเคล็ด
ถ้าไม่กินไม่ให้เล่นด้วยนะฟิว ไปกินกัน
เราก็เป่าเค้กวันเกิดพี่หมิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะแบ่งเค้กให้เพื่อนๆได้กินกันด้วยใช่ไหมลูก โอ้มือน้องมุกเละมากไหนพี่หมิวอธิษฐานว่าอะไรลูก
น้องมุกไปแปะตรงไหนมาเนี่ย
ขอให้สอบได้เก่ง
อธิษฐานว่าอะไร
ขายเยอะจริงๆ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย